ไอคอนบนหน้าจอ Desktop เช็คไปหมดเลย ครับผมอาการเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่า
D P C checkbox check สอง of ยี่สิบสอง
อุ้ย This พี ซี ก็ checkbox check
Recycle bin checkbox check สาม of ยี่สิบสอง
Recycle Bin ก็ checkbox check
Orbit session dot log checkbox check
อุ้ย ทุกอย่าง checkbox check บน Desktop หมดเลยเมื่อคุณ Windows M นะครับ หรืออาจจะเป็นในหลาย ๆ ที่ ใครที่มีอาการแบบนี้แล้วรู้สึกว่า
มคหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ checkbox check หนึ่ง of ยี่สิบสอง
ไม่ชอบนะครับ ที่มีคำว่า check not check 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 มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับผม
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมสำหรับใครที่เกิดอาการนี้บนระบบปฏิบัติการ Windows ไม่ว่าจะใช้ เอ็น วี ดี เอ หรือ JAWS for Windows อยู่ วิธีการนะครับ ไม่ให้เขาพูดว่าเช็คเช็คเช็คแบบนั้นแบบนี้อ่าก็เพียงแค่เข้าไปที่ This พี ซี ครับ Windows M มาที่ Desktop อ่าแล้วกดตัว T หา
P D P C checkbox check
This พี ซี นะครับอ่า Enter เข้าไปครับผมอ่าเราก็เปิด This พี ซี ตอนนี้เปิดยังเนี่ ย
Program Manager
อ้าว ตอนนี้เกิด อาการค้าง
D P C
อ่ะ เอาเอาใหม่ครับ Windows M
มคหนึ่ง D P C checkbox check สอง
อ่าแล้วกดตัว T หา This พี ซี ให้เจอ Enter เข้าไป อ่า
D P C Windows
เปิดมาละ อ่า This พี ซี Windows มา หลังจากนั้นนะครับ ให้กดปุ่ม Alternate หรือ Alternate F ก็ได้ ผมกด Alternate อย่างเดียวนะครับ หนึ่งครั้ง
File tab drop down button grid sub
อ่า File Tab Drop Down ขึ้นมา ให้กดลูกศรลง
Open new window grouping O
Open New Window ยังไม่ใช่ครับ ลูกศรลงต่อ
Open Windows Power Shell Split button
อ่า ยังไม่ใช่นะครับ อันนี้ Open Windows PowerShell ลูกศรลงอีกทีนึง
Change folder and search options Change settings for open
นี่ครับ Change อ่า
Change folder and search options Change
Change folder and search option ขออภัยครับ ต้องฟังอีกครั้งหนึ่ง เจอหัวข้อนี้ครับ Change folder and search option Enter ปึ้ง
Folder options dialog General
เราจะเข้าสู่ folder option แล้วอยู่ที่แท็บ General นะครับ ให้กด Control Tab หนึ่งครั้งให้ไปที่
View property page you can apply this view วงเล็บเปิด such as the
View tab เนี่ยนะครับ พอเข้ามาที่ View tab แล้วอ่ามาอยู่หน้า View tab หรือ View page แล้ว แท็บหนึ่งครั้ง
Advanced settings colon preview level ศูนย์
อ่าเราจะอยู่ที่ Advanced เนี่ยครับ
Files and folders preview item focus selected F tab
อ่า Advanced ที วัน Preview เนี่ยนะครับผม คุณจะอยู่ที่ตรง Advanced เนี่ยครับ จริงๆ เพื่อนๆ ต้องกดลูกศรลงไปเรื่อยๆ นะ แต่ผมบอกง่ายๆเลยดีกว่ากดตัว U หนึ่งครั้งเร็วกว่า U หนึ่งครั้ง
R Restore previous folder windows at open off checkbox not check
อ๋อ กดผิด อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผิด อ่า Home อ่ะ
Files and folder
อ่าตกลงผมอยู่ที่เดิมนะ เมื่อกี้กดผิด กดตัว U อย่างเงี้ย ถ้ากดผิดก็กดใหม่ได้ U
O use checkbox to select items on checkbox check
เนี่ยครับ หัวข้อเนี้ย Use checkbox นะ
Use checkbox to select items on checkbox focus selected check.
Use checkbox to select เนี่ยครับผม item เขา on ไว้อยู่นะครับ เราก็ space bar ให้เป็น off
Space use checkbox to select items off.
เนี่ย use checkbox to select item ให้ off นะครับผม หลังจากนั้นก็แท็บไปที่ปุ่มโอเค
Restore default OK button.
แต่ถ้าของใครขึ้นมี yes no อย่าลืมกด yes อีกรอบหนึ่งนะครับ เรามากดโอเคอีกครั้งหนึ่ง
Space
อ่ะ คราวนี้ครับ
Test D P C Window Items View
ปิดปิดตรงนี้ไปนะครับ อ่า Alternate เอฟ
Desktop is D P
สี่ ปิดไปคราวนี้ Windows M มาที่ Desktop อ่า
Start button Desktop is D P C สอง
Windows M
off ยี่สิบสอง
อ้าวไม่อ่านแล้ว
มคหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ หนึ่ง off ยี่สิบสอง
นี่หมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่
D P C สอง off ยี่สิบสอง Recycle bin สาม
This พี ซี
off ยี่สิบ
ใน Desktop ก็จะไม่อ่าน Recycle Bin Check Not Check This พี ซี Check Not Check หมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ จะเป็น SoundForge จะเป็น
J จสองพันยี่สิบเอ็ด แปด off ยี่สิบสอง
จอไม่อ่าน Check Not Check Enda ไม่อ่าน
N N สี่ off ยี่สิบสอง
Check Not Check อีกแล้ว ใครอยากให้อ่านก็ไปติ๊กให้ on ใครไม่อยากให้อ่านก็ไปติ๊กให้ off นะครับผมอ่ะใครเกิดปัญหาแบบนี้ เพราะหลายท่านก็เคยสอบถามกันเข้ามาว่าเป็นบางเครื่องเป็นบางเครื่องไม่เป็น แต่ถ้าเราไม่เป็นแล้วอย่าไปทำให้เป็นเลยนะครับ แค่มาบอกวิธีการแก้ไขปัญหากับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมเสิร์ฟความรู้ดีๆ ทุกวันนะครับผมติดต่อสอบถามปัญหาต่างๆได้จันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กด เก้า และกด หนึ่ง และติดตามสื่อการเรียนรู้ได้ในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Tab to Read นะครับผม YouTube Channel แล้วก็แฟนเพจโดยค้นหา หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว